เมื่อเจ้าป่าที่ดุร้ายต้องวิ่งหนีตาย เพราะเจอวาจาสิทธิ์สยบพยัคฆ์พญาเสือทางจิตวิญญาณของผู้ที่เข้มแข็งกว่า นี่คือตำนานปราบเสือของครูบาขาวปีที่ยังเล่ากันไม่รู้จบ ย้อนไปในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด หลังผ่านมรสุมชีวิตถูกจับสึกถึงสามครั้ง ครูบาเจ้าอภิชัยขาวปีในชุดห่มขาว ได้จาริกข้ามไปยังฝั่งรัฐพม่า สร้างบารมีรวบรวมศรัทธากะเหรี่ยงกว่า ห้าร้อย ชีวิต กลับมาช่วยครูบาเจ้าศรีวิชัย สร้างทางขึ้นดอยสุเทพจนสำเร็จ แต่ตำนานที่เล่าขานกันไม่ลืม คือเรื่องราวณอำเภอลี้ ดินแดนป่าดงดิบ ที่มีเสือลายพาดกลอนเป็นเจ้าป่า คอยออกอาละวาดกินวัวควายจนชาวบ้านไม่ได้หลับไม่ได้นอน แต่ที่สะเทือนใจที่สุดคือมันเริ่มทำร้ายเด็กตัวเล็กๆ ชาวบ้านหมดหนทางจึงบากหน้าไปพึ่งใบบุญครูบาขาวปี ท่านแย้งว่าเรายิงปืนไม่เป็น ฆ่าสัตว์ก็ไม่ได้ แต่ชาวบ้านร้องไห้อ้อนวอนว่าช่วยโปรดเถิดครูบาเสือมันคาบลูกหลานไปกินแล้ว ท่านจึงต้องรับนิมนต์ เมื่อถึงจุดเกิดเหตุ ครูบาให้ชาวบ้านเก็บก้อนหินมา ท่านเพ่งกระแสจิตบริกรรมคาถา วางหินทับรอยตีนเสือ พร้อมลั่นสัจจะวาจาศักดิ์สิทธิ์กึกก้องป่าว่า เสืออย่างพวกเองไม่ต้องมาแถวนี้อีก เดี๋ยวเราจะเป็นเสือใหญ่กัดหัวพวกเองเอง สิ้นเสียงวาจา เหมือนป่าสะเทือนเลื่อนลั่น ด้วยจิตตานุภาพขั้นสูง ได้แผ่กระแสอำนาจเป็นพญาเสือทางวิญญาณที่น่าเกรงขาม สะกดข่มรัศมีเจ้าป่าเดิม จนเสือร้ายหวาดกลัว สัญชาตญาณสัตว์บอกให้ถอยหนีเข้าป่าลึก และไม่กล้าย่างกลายกลับมาอีกเลย นี่คือปาฏิหาริย์วาจาสิทธิ์สยบพยัคฆ์ของอริยสงฆ์ชุดขาว ครูบาเจ้าอภิชัยขาวปี เชื่อด้วยปัญญาศรัทธาให้มันจริง อย่าลืมกดติดตามและสนับสนุนช่องด้วยนะครับ และพบกันใหม่มะอะอุ